เอ่อ ทุกคนฮะ ทุก ทุกคนฮะ ทุกคนเห็นผมไหมครับ ฮัลโหลฮะ ทุกคนฮะ อ๋อ ตะกล้อง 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 ตะกล้องซูม ซูมเข้ามาหน่อยฮะ เออ ทุกคน ทุกคนไม่เห็นผมฮะ ตะกล้อง ตะกล้อง รบกวนตะกล้องซูม ซูมเข้ามาหน่อยครับ อ๋อ โอเคฮะ ตะกล้อง อ่า ระยะนี้พอได้แล้วฮะ เอาละฮะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในแมป อควาเรียมไทคูนะครับผมนะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นแมปนี้หนึ่งวัน พี่ก็จะมาทำการเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะ <coughs> อ่า เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อ่า ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามเค สามเค เราทำอะไรได้บ้าง อ่า เราสร้างถัง เราสร้างบันได อ่า เราลงชื่อ อ่า เราใส่ตัวกรองไปอีก อ่า หน้าต่าง อืม ทำหน้าต่างได้ด้วย อ๋อ มีขายไอศกรีม นี่ อ่า เราได้พนักงานขายไอศกรีมมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะ อ๋อ มีทีวีด้วย นี่ อ้าว สร้างทีวี อ่า แล้วไหน ไหนทีวีอ่ะ ไม่มีภาพอะไรเลย อ่า ตกแต่งเพิ่มขึ้น นี่ ตอนนี้เราก็ตกแต่งฮะ โอ้ ปลา ปลาเราหิว อันนี้อะไรอ่ะ ตึ๊บ นี่ ต้นปาล์ม นี่เราซื้อฮะ เราซื้อ เราตกแต่งไปเลย อ่ะ อะไร ถนนเล็ก อ่ะ อ๋อ ทางเดินไปตรงโน้นฮะ โอ้ ตอนนี้เงินเงินเราจะหมดละทุกคน <coughs> ถ้าเสียงมันเบาไปก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะยาวๆไปเลย อ๋อ ปลาหิวฮะ เราก็ต้องให้ให้อาหารปลา โอ้โห เราต้องขึ้นไปให้อย่างนี้อ่ะ เอาไป เอาไปอีก นี่ โอเค ปลามีความสุขละ อ๋อ ทางนี้ก็หิวฮะ ขึ้นไปให้ เอาไปอีก ส่วนตอนนี้อควาเรียมเราก็ยังดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเลยทุกคน เนี่ย เรายังเติมปลาไม่ได้เหรอ อืม อันนี้ โอเค เพิ่มปลาไปเลย อ่า ปลาอะไรไม่รู้ โอเค ปลาหิว อ่า เราก็ให้อาหารปลาฮะ ให้ไปเลยสองทีฮะ อ่า ตอนนี้ปลามีความสุขละ ขาตั้งป๊อปคอร์นเหรอ อ๋อ นี่ โอเค โพเดียม นี่ฮะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน ของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ โอ้ยังไม่มีอะไรให้เราตกแต่งชั้นสองนะ อ๋อ มีฐานสองด้วย อ๋อ สร้างตรงนี้ อืม เอ่อ อุปกรณ์ฮะ โอเค อัปเกรด โอ้โห อัปเกรดอีกทีต้อง เราต้องเข้าไปตกแต่งกัน วิธีการจับปลาของเรา เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลย นี่ <laughs> เราก็จับปลาตรงนี้ เพื่อไปใส่อควาเรียมของเรา ไหนมีปลาไหม ไหน ยังไม่มีครับ ปลายังไม่กิน เดี๋ยวเรารอปลากินเบ็ด <coughs> ทำไมดูเหมือนว่าปลาจะกินเบ็ดนานมากครับทุกคน เอา <laughs> เบ็ดล้วน เบ็ดล้วน เราเดิน เราเดิน เดินลอด เดิน เดินลอด เราต้องไปแอบหลังป้ายฮะ มันจะมองเห็นไหมเนี่ย เป็นการตกปลา อ้าว ปลากินแล้ว อ่า อ๋อ ถ้าเราขายเราก็จะได้เป็นไข่มุก เราเก็บ เก็บไว้ก่อนนะ เหมือนจะเป็นปลาไหล อ่า ตกปลาฮะทุกคน เล็กเหรอ อ่า คุณต้อง คุณต้องกรอกทั้งหมด โอ้โห แล้ว แล้วมันเหลืออะไรให้เราทำอ่ะ เออ มันเหลืออะไรให้เราอ่ะ มันเหลืออะไรเนาะ อ่า ธรรมชาติ อัพไปเลย ผู้สร้างรถจี๊ป คืออะไร ได้ไหม เราสร้างได้ไหม ไม่ได้ ต้องเสียโรบัคอีกแล้ว เกมแนว Tycoon นี่แบบ เป็นเกมแนวที่แบบว่า กินตังมาก ตอนนี้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน นี่นะ <coughs> นี่ ชุดมานั่ง ไป โอ้ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ทำไมเฮลิคอปเตอร์เราเอาไปทำอะไรได้ ยัง ยังทำอะไรไม่ได้ ระเบียงเหรอ อืม เราก็เติม เราต้องเติมถังขยะฮะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งขยะมั่ว ตอนนี้เราก็วิ่ง วิ่งรอเงินไปเรื่อยๆ อ่า มีอะไรให้เรา เราทำไหม เหมือนจะยังไม่มีนะ เชิญนะ เชิญนะ เชิญกัน เชิญทุกคนเลยฮะ แล้วดูเขา นี่โบกมือบายบายปลาด้วย <laughs> เราทำอะไรได้อีกไหมอะ <coughs> ไหนเราดูซิ มีอะไรให้เราทำไหม อ๋อ อันนี้ต้องอัปเกรด อัปเกรดต้อง game pass เหรอ ต้องเติมเหรอ ต้องเติม game pass มันต้องเติม game pass นะทุกคน อันนี้อะไรเอ่ย เอ่อ น่าจะเป็นแบบว่าถ่ายรูปที่ระลึกนะ โซนนี้ โซนของเรา เอ่อ เอ่อ เบอร์โบกมือกันเลย <laughs> ครับผมเป็นคนสร้างพิพิธภัณฑ์นะ เดี๋ยวเราไปตกปลามาเพิ่มกันดีกว่าทุกคน อ่า ตกปลาที่บ่อหลังบ้านนะ คอแห้ง <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยมี ปลากินไปแล้ว อ่า เราได้ปลาธรรมดามา มีอะไรอีกไหม อ่า เราก็ตกแต่งไป โอเค นี่ อัปเกรดไปเลย เราเข้าไปสวนลึกได้ยัง อ่า ตอนนี้คุณสามารถเข้าสวนลึกได้แล้ว นี่ เฮ้ยทุกคน เราเข้ามาข้างในละ นี่ อ๋อ นี่ไงฐานสี่ โอ้โห ฐานใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราทำแบบว่าที่ไว้หายใจให้เขากัน โอ้โห เงินผ่านไปอย่างไว เงินเราผ่านไปอย่างไว โอเค เราใส่ปลาได้ไหม เราใส่ปลาฉลามได้ไหม เรา เฮ้ย เราใส่ปลาฉลามได้ อ่ะ แล้วไหนปลาฉลามเรา นี่ เฮ้ย เราใส่ปลาฉลามได้ทุกคน นี่ เราใส่ปลานี้ไปอีกตัว โอเค อ่า เราก็ให้อาหาร แต่ง ซื้อไปเลยฮะ เงินเราเหลือๆ <coughs> นี่เลย โอเค เราใส่ปลาเข้าไปเลยฮะ ใส่ไปอีก ถ้ายังใส่ได้อยู่ก็ใส่เข้าไปอีก เต็มนะฮะ ถัง ให้อาหารปลากัน โอเค อ๋อ มีร้านนี้ เราเปิดร้านขายซูชิฮะ นี่โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อาเขตอ๋อมีของเล่นให้คีบด้วย ฐานที่ห้า นี่ นี่เรา ถังขยะไว้ทิ้งกันนะจ๊ะ อย่าทิ้งของทิ้งมั่วกันนะจ๊ะทุกคน ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยฮะ อืม ยังจะตกแต่งได้อีกเหรอ อ่ะ อันนี้ โอ้โห เงินเราจะหมดแล้วทุกคน <coughs> เงินเราจะหมดแล้ว โอ้โห เงินเราเหลือสามร้อยแล้วแป๊บเดียว อ่า ถังนี้มีปลาไหม อ่า ถังตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่ปลานะ เราต้อง ถังสมบูรณ์เหรอ โอ้โห เราต้องตกแต่งอีกเหรอ อ่ะ โอเค เราใส่ไปเลย โอ้ ถังนี้ใหญ่มาก ใส่ปลาได้หลายตัวทุกคน นี่ ปลาเราหมดแคตตาล็อกแล้วทุกคน เราต้องไปจับปลาเพิ่ม เดี๋ยวเราต้องไปจับปลาเพิ่มกัน มา มาที่สวนหลังบ้านนะ <laughs> อย่างชอบเกมนี้เลย จับปลาหน้าพิพิธภัณฑ์ อ่า ปลากินเบ็ดละ นี่ เก็บไว้ เราอยากได้ปลาใหญ่ๆสักตัวนะ อ่า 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 หิว ปลาหิวเราเราก็ต้องให้ โอเค หายหิวยัง อ่า เขาบอกให้แก้ไขรถถังเหรอ ไหนอะ แก้ไขยังไง อืม ยังไงอะ โอเค อ่ะ แก้ไขยังไง ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะ <coughs> ไหนมีอะไรเราต้องเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรให้เราทำ อ่า หิว ทางนี้หิวอ่ะ เราก็ให้อาหารปลาไป ไส้กรอกแตกคืออะไร <laughs> โอเค เราก็มาตกแต่งตรงนี้ต่อเลย นี่ โอเค อ่า ใส่ไป ใส่ไป อ่าเราก็ใส่ไป อ่าโอเคเราก็ใส่ปลาอควาเรียมนี้ใหญ่อยู่นะ น่าจะใส่ปลาได้หลายตัวทุกคน อืมใส่ไป ใส่ไปอีก โอ้ปลาที่เราจับมาจะหมดละ ใส่ไป โอเคเต็มละ อืม อัปเกรดไป เสาพิพิธภัณฑ์มา โอ้มีเครื่องเล่นเกมด้วย ห้องน้ำโอเคเราต้องทำห้องน้ำไว้ให้เขานะฮะ อัปเกรดรัวๆทุกคน แท้งเสา เครื่องลูกอม เหมือนจะยุยงให้เติมเกมพาร์ทให้ได้เลยนะ อ่าทางนี้มีความสุขกันหมดฮะ เหมือนส่วนส่วนนี้ของเราจะเสร็จละ อย่างสวย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน ไหนมีตรงไหนให้เราอัปเกรดอีกไหม อ่าทำความสะอาดฮะ โอเคเราก็ทำความสะอาดไปเลย นี่ ไหน อ่ามีอะไรให้เราทำอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะ อ่าเราต้องไปดูข้างนอกก่อน ข้างนอกเรายัง ข้างในมีอะไรให้เรา ทำหรือเปล่า อ่าหิวเหรอ อ่ะเราก็ให้อาหารปลาไป นี่ อันนี้คืออะไร ไหน มีอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่า อ่า มี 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 โอเค อ๋อ นี่ไงทุกคน ฐานข้อมูล อ่า เดี๋ยวเรามาอัพตรงนี้เลย เพดาน โอเค ฐาน อืม เงินเราหายไปอย่างรวดเร็วนะทุกคน อ่ะ ทำหน้าต่างกับชุดมานั่งกัน โอเค อื้อหือ เงินลดหวบ กระถางฮะ ตอนนี้มีขายอะไรเอ่ย เออ อ๋อ น่าจะเป็นร้านแบบชานมไข่มุก โอ้ ถังตกแต่ง สี่พัน ขาตั้งมันฝรั่ง โอเค โอ้ เงินไม่พอทุกคน เงินเรายังไม่พอ ถ่ายรูปไว้ก่อน นี่ เหมือนจะ ผมว่าคลิปนี้มันก็น่าจะยาวแล้วนะทุกคน เอาละครับคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบการสร้างอควาเรียมของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีต่อ อี พี สองนะทุกคน